เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยทำไมกูยิงไม่โดน
ไอ้เหี้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไอ้อาร์ต
เฮ้ย
เฮ้ยกระสุนหมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ
เอออ้าว
อเอาตายคู่ เฮ้ยเฮีย ไอ้อาร์ตไอ้เฮียกระสุนหมดไอ้อาร์ต Drop the beach Drop the beach โอ้ยเฮียสูงมาก บริษัทบริษัทเอ้ยโอ้ยเฮีย
มันจะมีใครชนะไหมเนี่ย
ไอ้อาร์ตกูตกไอ้อาร์ตสูงเออ
เอามึงหายไปไหนอะ
เฮียเกมตึงจัดอะ เฮียอาร์ต โอ้ยยิงไม่โดนเลยเฮีย
เฮ้ย
ปืนเฮียอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเต้เต้เต้อย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอา
มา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 เอาดาบมาเอาดาบตรงกลางหน่อยได้เฮ้ยกดคลิกขวามันคือเหี้ยอะไรวะ
กันเหรอ
อุ้ย อุ้ย
อืมอ
ไอ้เหี้ย
ื ม
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาดาบดิเอาดาบดิ
เฮ้ยนานจังเอ้ยเฮียมันเหลี่ยมไหมซะ เฮ้ยเฮียกูวิ่งเออ เฮ้ยเฮียยิงไม่ได้ อืม
โอ้เหี้ยเต้แคมไอ้สัส
อืม เฮ้ยอะไรกูเห็นรู้เรื่องเลยเฮีย เข้ามาดิ ไปห้องแดงกูอยู่ห้องแดง อืมเอา
โอ้ยเอาไอ้เหี้ย เอา
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด เฮ้ยกระสุนหมด
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เพื่อน
เฮ้ยกระสุนกระสุนกระสุน เฮ้ยมันไม่มีหรือไงวะมึงเก็บเหี้ยเนี่ย
ไม่ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ย อ้า เฮ้ยมันเอาระเบิดเอาระเบิดไอ้เหี้ยไอ้นี่มันเหลี่ยม อ้า
อุ้ยกูมีแท็กเลย
เฮ้ยเชียร์เชียร์เอ้ยเชียร์แท็กจริงดูดิเป็นไงวะ
เย็ดแม่
เฮ้ย อ้า
เล่นยากจังวะไม่เล่นอะไรเหี้ยเชียร์แท็กเนี่ยเล่น เอ็น เอ็ม จี ด้วยเนี่ยไอ้เหี้ย
ได้ได้ เอ ซี จี จี
เอ้า
โอ้ยยิงโคตรยากเลย เอ เค โคตรดีเลยเฮีย เอ เค ดีมาก เออ
อ่ะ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 อุ้ยนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยก็ผิดเฮียเฮ้ยปืน ปืนกู ไหนอาร์มทำอะไรเฮ้ยอาร์มมาซิโฟเฮีย ไหนอาร์ต
เอา
เฮียอาร์มมันวางระเบิดไม่หยุดเลยสัตว์
เฮ้ยเต้ยิงเต้ เต้ ไอ้เหี้ยกูกูยิงทันนะเว้ย เฮ้ยแน่จริงมึงก็เดินเข้ามาดิวะไอ้เหี้ย
แล้วกูจะสู้ยังไงอ่ะ เฮ้ย เออ เฮียมันวีฮอปไปอยู่เลยวีฮอปไปอยู่เลยเฮ้ย
มึงอยู่ไหนวะ
ฮึบวีฮอปไปดิวีฮอปไปดิกูวีฮอปไปดิกูวีฮอปไปดิสไลด์มาเอเปเลเจนด์ฮึบมาสับคอไปปืน กี่ โอ้ย
อุ้ย
อืมแล้วไอ้ชี้ปืนตกลงมาไอ้สัตว์
อันนี้คืออะไร
ปืนอะไรอะ เอ้ยอาร์ตไอ้เหี้ยช็อตกู
โอ้ยไอ้ชิเต้ไอ้เต้เต้จะคุยอะไรจะ ไอ้กูยิง
อา เอ้ยอย่า
เฮ้ย เหี้ย
เออ
โอ้
เอ้ยเก็บเอ้ยอะไรอะ คือเหี้ยวะเนี่ย อื
โอ้โหไอ้สัส
ม ไออาร์ต
อุ้ย
มึงมึงจะไปไหนเฮ้ยไม่ตายเหรอเชี่ยอืดจังวะ เฮ้ยไม่โดน
เอ้า
อา เอ้ยเอ้ย มาดิสตัน ไม่ปืนอะไรอ่ะ อุ้ยเชี่ยโคตรเท่อาร์ตปืนที่อะไรไม่รู้อะ ดูปืนดิดูปืนดิ
เอาเฮ้ยกูมาหามึงได้ไงเนี่ย เอออ๋อมีอีกแล้ววะ
อืม
เฮ้ย
เอ้ยสม
อย่าเพิ่ง เออ
อืมเฮ้ยด่านนี้เลยยิงข้างกูเลยอาร์ต
อะ
เฮ้ย
ไอเต้แน่จริงมึงก็ลงมาดิวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
นี่ไง
เอ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยอ๋อลงไปไม่ตาย
ใช่เหรอ
ไปมันเกิดใหม่
มึงอะสู้กลางอากาศกูอะไรอาร์ตมาดิ เฮ้ยสมมติเฮียสมมติสมมติ เฮ้ยกามูกามูเอ้าดิ อ่า ยุ่งกู เออโหด่านนี้อาร์ตด่านนี้อาร์ตตึงเลย
กูได้ยินเสียงอะไรวะ ไอ้เหี้ยกู กูจะออกไหนไม่ได้ไอ้เหี้ย มันจะควายเลยเหี้ย
เอาวะเอาวะเอา โอ้โห
ทำไมกูรู้สึกว่ามึงได้เปรียบกว่ากูอะ
ไปไงวะไอ้เหี้ย อ้าว
เฮ้ย ไอ้ ไอ้เร็วเว้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอาเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
อ่า เอาเดี๋ยว
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ยมันยิงทะลุไอ้เหี้ยโกงโกง เฮ้ยกูตกไอ้เหี้ย เออ
โอ้ยกูว่าต้องเล่นแค่ปืนช็อตว่ะไอ้ด่านเนี้ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่ต้องเล่นปืนช็อต
เฮ้ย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 เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หัวเลยหัวเลย เฮ้ยอาร์ต เออเหี้ยนี่มันเลี้ยว
เอาไอ้เหี้ยยิงผิดปืนไอ้สัตว์ เอาเหี้ยเต้เกมแขนสัตว์
เลื่อน ไม่เก็บแค่หรอ